กรีดมา กรีดมา อัน ข้างบนด้วยนะมีข้างบนด้วยนะนี
มีข้างบนด้วยเหรอคะ
่ ข้างบนด้วย ข้างขวาด้วยนี่ นี่เห็นไหมล่ะโอ้โห ข้างหลังก็ยังล้นออกไปอีกตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะลาไลฟ์เนาะวันนี้มีไลฟ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทั้งเอ่อทั้งสองบ้านเลยนะฮะเดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวก็จะไลฟ์มีปัญหานะฮะทุกคนโอเค
ค่ะ
<laughs> ก่อนจะลาไลฟ์นะมีอะไรจะสบบอกทิ้งท้ายกับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่บ้างคะเดี๋ยวเชิญเลยทั้งสองคนเลยใครก่อนก็ได้
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะที่มากันวันนี้สนุกมากเลย สนุกไหมคะ โอ้ ก็ ขอบคุณทาง Sparkle ด้วยนะคะ ที่จัดกิจกรรมให้หลิงได้ เล่นได้ทำกิจกรรมกับน้องออมนะคะ แล้วก็ฝาก Sparkle ด้วยนะคะ ทั้งแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันมีแล้วใช่ไหมคะ นี่ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่หลิงครับปรบมือให้หน่อยฮะ น้องออม
ค่ะก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ support Do Day Dream แล้วก็พวกเราแล้วก็ต้องขอบคุณทาง Do Day Dream แล้วก็เลอสายชาด้วยที่ทำให้เราได้มาเจอกันแบบนี้ แล้วก็ดูแลพวกเราดีมาตลอดเลยค่ะ ก็ขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะ
น้องออมกรณพัฒน์ครับขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ และวันนี้บรรยากาศดีมากพี่หลิงน้องออมเราจะขออนุญาตถ่ายรูปวีฟี่ไปด้วยกันดีไหมฮะ
วีฟี่ดีมากเลยค่ะ
ดีมากเลยครับเชิญช่างภาพได้เลยครับเชิญเลยฮะเชิญเลยครับทุกคนครับเรามาถ่ายภาพร่วมกันนะครับและขอลาไลฟ์ไปกับภาพการถ่ายภาพวีฟี่นี้นะครับ สวัสดีทางไลฟ์ด้วยนะครับสวัสดีครับปรบมือกับทางไลฟ์หน่อยฮะ อ่าเป็นภาพเคลื่อนไหวก่อนเนาะจะเป็นไลฟ์ก่อนนะครับลาไลฟ์ครับลาไลฟ์บอกไม้บอกมือให้กับทางไลฟ์หน่อยครับ